ครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับกำลังชมช่องครูน้อยแฟมิลี่เอ้ย พี่น้องกำลังชมช่องของครูน้อย เจ โอ วัน นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับที่กำลังชมครูน้อย เจ โอ วัน Official นะครับตอนนี้ครูน้อยอยู่สนามกีฬานะครับ สนามกีฬานะครับกับทีมงานหลายๆนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับในการจุดขอ นะครับ ขอฟ้าขอฝนขอเจ้าที่เจ้าทาง
แมนแมนแมน
มันจะอ่างกันนะคะ
ขอบคุณขอบกุ้มโลด
ครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ส่วนใหญ่ก็แคล้วคลาดเลยครับพี่น้องครับ ขอปูนะครับ
เอา มีแต่ทาง เดี๋ยวบอกตั้งนั้น บอกก็อยู่ตรงไหนก่อน
ทำพิธีกันแล้วครับ
บอกพูดแล้ว
บอกปูแล้วที่บอกผู้หญิง
บอกพระอินทร์บัดนี้
มีไฟประดับ
ข่าวขอบคุณนะคะ
จุดบอกปูบอกเจ้าที่เจ้าทาง คืนนี้ครับเวทีก็จะเคลื่อนขึ้นมาครับ
มือนะครับมาพอกันนะครับแฟนสาวน้อยเชิญแท่งครับ
ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะพี่น้อง อังพี่น้องเข้าไป
นั่นออกมา
แล้วสิบอกว่าโอ้ย
ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศ
เอฟ ซี คุณหน่อยครับทำพิธีครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เรื่องฟ้าเรื่องฝน นะครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง งุมงุมงุมไฟลง
นั่น อาจิได้
งุมไฟลงมันกระดับตัวนึงเลย ไปขีดบ่ขีดจวด งุมลงเออ
อย่างนี้
ไม่เกินสมันติด โอเค
งมลง
ใช้ชีวิตอยู่รอดมาได้ยังไงจนสามสิบกว่าปี คนไทยชื่อหลาย
บ่แม่นบ่คือหัวงุมเลยนะ
ตก
ตกตกไปน้ำกันกับบอลนี่นะคะบอลค่ะไปยังไงกับไปน้ำบอล
เอาไปขาย
ไปขายอยู่กับพอเอ่อพอคู่หน่อยค่ะ
เขามาจุดตัวปีอยู่เนิ่นๆอยู่นี่นะ
นี่แถวนี้ รอบมังหันนี่แถวนี้
มามวนมาจวดกัน
นี่แถวนี้ ตะกี้มันมันเป็นโพ่นเด้
เดินแล้วเดินแถวนี้
นี่มันเป็นพ่นมันเป็นพ่น แต่ตอนนี้มาปรับใหม่ตะกี้เป็นพ่นอยู่แถวนี้ตรงนี้นี่ ตะกี้
โอ้สอสอตกบวกเงินตัวนี้
อันหนาตั้งที่ตะวันออก
ตกบวกเงินบวกซ่องด้วย
บอสกับซอครับทำพิธี
อ่าขอบคุณที่กันเลยนะครับพี่น้องครับที่ใจก็อยากให้มาก เนาะ จะได้เห็นแบบ ทุกๆมุมอ่า กันก็ดอกทุ่มๆไปเลย ไปมากก็เลย นะครับ ไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับตอนนี้เป็นถูกเลยนะครับ มืออื่นนี่อังกันแน่นอนครับรถเนี่ยตามกันนะครับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกเหมือนเดิม
ก็พ้นแล้วครับ
บวกนะครับบวก
ผมชอบบวกครับ
ยังบลบบวกอย่างเดียว
น้ำไม่ไหล
ไม่ไม่หมดสนามหญ้าแบบพรุ่งนี้ก็จะแห้งพอดี
ไม่มีแล้วไม่มีจากวินาทีนี้ไปไม่มีฝนสักหยดแล้ว
ตอนนี้บ่มีฝนแล้วจ้ะค่ะพี่น้อง
เมนครับ
ขอบคุณที่กันเลยนะครับพี่น้องครับ
เดือนแม่ตัวนี้บางทีทำนี่เปิดวงครับ เดี๋ยวถ่ายไว้ที่กำลังมาก เดี๋ยวนี้คิดว่า เดี๋ยวย่ำไหนก็ดี สอบย่ำนั่น
ขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะ
ปกติแล้วเนาะคิดว่ามันจะได้ซ้อมกันเนาะ แม้นสามทุ่มสี่ทุ่ม ไม่ได้ซ้อมกัน ตามสภาพเพราะว่า เพราะเขามันโค้งทัดเด้ ใส่โค้งทัดเลยยกขึ้นยากว่ารถเครนมาให้มา รถเครนกำลังติดตั้งอยู่เลย ก็เลยบ่แล้ว มานี่เด้อพี่น้องครับกรุงเทพพี่น้องไทยกรุงเทพตั้งกรุงเทพกัน คนซ้อนอีสานแต่กำลังหาระดมรถตู้มันบ่มันบ่มีเสาร์อาทิตย์ครับแต่เสาร์อาทิตย์ก็ว้ายหนึ่งรถบัสมาตลอดแล้ว เธอในเรือนมือ เออแต่ว่าปกติมาอยู่ครับพี่น้องเฮา มาจวดน้ำกันเลยครับเด้อเขากลุ่มได้เลยครับตอนนี้ในกลุ่มนี้เท่าไหร่ เออผู้ใดเขาอยู่ในกลุ่มแล้วครับ
กลุ่มนึง ในกลุ่มกับ แปดกว่า
ขอให้ปลอดฝนนะมาเลยครับมาพิสูจน์กันครับ หลังจากที่เขาปล่อยเวทีไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู เราก็มาปักหลักครับ อ่ามาปักหลักเตรียมแล้ว ไฟประดับ ปลอดฝนครับบอสนี่
ขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวจังหน่อยเวทีก็สิเคลื่อนเข้ามาครับ สักพักครับ
เปิดฟ้าแล้วครับ
ดีครับนี่ ยกขึ้นบ่ได้ห่วงว่าอย่างนี้ครับนี่อยู่หน้างานครับเห็นป่ะครับนี่ มาเลยครับมันแค่ลิ้นๆว่างไปว่างชั่วโมงสองชั่วโมงมาหันครับ
บอสจำเพื่อนโชว์แล้ว
เห็นป่ะครับ
ผมมีหยังครับพี่น้อง
มือแดดออกสบายเลยแจ้งจ้างป้าง
เอาละครับพี่น้องครับ ก็ช่วงช่วงรอนะครับรอรถเวทีเข้ามานะครับก็สิ เดี๋ยวก็สิได้รายงานให้พี่น้องหูเป็นระยะนะครับ
มันบ่เปียกค่ะนี่เบิ่งได้เลยค่ะ นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้ให้เบิ่งสภาพ บ่มีหมองได้เป็นกลมเนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะบ่มีกลมเลย